บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากเกษตรแหวกแนว จากชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก จึงผันตัวเองสู่การทำเกษตร บวกกับความรู้และแนวคิดที่แปลกใหม่ จนสามารถพลิกฟื้นชีวิตสู่ความเป็นอยู่ที่ดีได้
โอ้ยภัยธรรมชาติเยอะ พอฤดูฝนเนี่ยน้ำก็จะท่วม นะครับ มันไหลมาจากบนเขานะครับ พอฤดูแล้งเนี่ยน้ำจะกินก็ไม่มีครับ มีจนมีอยู่ครั้งหนึ่งในหลวงพระองค์ท่านเสด็จเข้ามาในหมู่บ้านของลุงเนี่ย นะครับ พระองค์ท่านมาเห็นนะความยากจนนะของประชาชน พระองค์ท่านเลยก็ตัดสินใจมาสร้างเขื่อนให้ทำให้ชีวิตของลุงเนี่ยโอ้ยมีแต่ความเจริญเข้ามา
คุณสวัยศรียา เกษตรกรผู้คิดต่างแต่สร้างสรรค์ สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต โดยมีวิธีและเทคนิคที่ไม่เหมือนใคร สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้อย่างพอเพียง อีกทั้งยังถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรที่มีความสนใจอีกด้วย
พระเทพพัน พอพันเสร็จแล้วก็เอาถุงครอบ เชือกมัดไว้20 มือมันก็ติดแหละครับเราก็เอาไม้ลูกชิ้นทิ่มมาในต้นกล้วย ประมาณครึ่งของมือแล้วก็ดึงไม้ลูกชิ้นออกเสร็จแล้วก็เอาเม็ดผักยัดเข้าไปอยากกินผักกาดแล้วก็เม็ดผักกาดยัดอยากกินผักบุ้งแล้วก็เม็ดผักบุ้งยัดน้ำก็ไม่ต้องลดปุ๋ยก็ไม่ต้องให้ปุ๋ยกับน้ำอยู่ในต้นกล้วยเดี๋ยวมันงอกออกมาแล้วก็เก็บกินเอาเนี่ยคนมาเก็บผักแล้วก็เก็บเอาความรู้ของลุงเนี่ยไปทำครับ
เพราะชอบเรียนรู้ช่างคิดต่อยอดอย่างไม่รู้จบ จึงทำให้คุณสวัยศรียา ร่ำรวยความสุขทั้งกายและใจอย่างแท้จริง บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน